ค่ะ นี้ยืนอยู่กับพี่ศรีพันธ์คำปันล่านะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนเกษตรอินทรีย์แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่บ้านห้วยเดื่อ พี่พันธ์ก็จะแนะนำต้นไม้นะคะนี่ที่
ค่ะวันนี้แนะนำหมาโม่อินเดียค่ะ สรรพคุณที่แก้โรคพาร์กินสันได้ แล้วก็เสริมสมรรถภาพ <laughs> ทำให้แข็งแรง <laughs> ขายดีนะคะเนี่ยวันก่อนไปส่งที่กรุงเทพได้หลายโล โลละ200 บาท
เขาเรียกหมามุ้ยอะไรนะ
หมาโม่อินเดียค่ะ
โอ
มันมี 2,000พันเม็ดสีดำนี่หมดไปละกำลังปลูกใหม่
้ แล้วเขากินอะไรมันคะพี่กิน
กินเม็ดมันค่ะ นี่ไงคะนี่ไงเยอะแยะ
เมล็ดข้างในมันเหรอ
เม็ดข้างในค่ะเรามันแก่แล้ว เมื่อวานก็ต้มส่งให้เขา
เป็น
อาจารย์
กินสดๆหรือว่ากินยังไงคะ
กินต้มค่ะ เอาฝักที่แก่ๆไปต้มแล้วแกะกินเม็ดมัน ถ้าเม็ดแห้งเรามีเยอะๆเราก็คั่วเอา
แล้วมันคันเหมือน
ไม่คันค่ะ ไม่คัน
ไม่คันเหมือนหมามุ้ยไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้หมามุ้ยอินเดีย ดีมากเลยค่ะ ขายแทบไม่พอขายเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้มีคนจองเยอะเลย
ก็เป็นต้นไม้ที่แปลกดีนะคะ
อืม
ไม่แปลกค่ะ มันมีมานานแล้วแต่ผู้คนเขาไม่รู้ค่ะนี่ไง
<laughs> แต่มันแปลกสำหรับหนูไง
หนูมาดูนี่ลูกใหญ่ๆ
อืม
ไปแล้วถ่ายดู
เดี๋ยวได้ขาย เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ยมีคนมาจองแล้ว ที่
อืม
เขาเคยรับทานหลายๆครั้ง
สรรพคุณดีมาก
แต่พระคุณดีมาก
อืม
พี่พันธ์แกก็เป็น
มัน
ตัวอย่างนะคะของเกษตรกรซึ่งได้รับอะไรรับรางวัลหรือเปล่า
ได้ใบค่ะ ได้ใบรับประกันว่าเกษตรของเราในสวนนี้ปลอดสารพิษค่ะ ไม่ใช้สารเคมีสักอย่าง ไม่ว่าต้นไม้อะไรทำมา3 ปีเขาเลย ให้เป็นปลอดสารพิษ
อืม
เพราะเราไม่ใช้สารเคมี
ไปดู ไปดูต้นอื่นอีกไปดู
ค่ะก็ นี่ก็คือหมามุ้ยอินเดียนะคะ และทีนี้ทางด้านนู้นก็ยังมีต้นไม้อีกมากมายเลยค่ะ ลองเดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่คือต้นอะไรคะพี่พันธุ์
ต้นส้มค่ะ
โอ้โห
อันนี้ออกลูกมั่งละ แต่ปีนี้มันหมดไปละ
ปลูกส้มด้วย ปลูกส้มด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ยังไม่ออกลูกใช่ไหมคะ
ออกลูกมา1 ครั้งแล้วค่ะ
อีกนานไหมคะ
มันหมดหน้ามันละ
นานไหมคะกว่าจะออกนานไหมคะ
ปีละครั้งค่ะ ปีละครั้ง พอลูกหมดแล้วก็เลี้ยงมันไปเดี๋ยวมันออกใหม่
ลูก ส้มเขียวหวานเหรอ
ส้มเขียวหวานห้วยโป่ง
โอ้
<laughs> พันมาจากห้วยโป่ง
อย่างนี้อีกหน่อยหนูก็มาซื้อที่พี่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ปลูกมา4
นี่
ปี ออกลูก เหมือนเราไอเหมือนโกโก้อะโกโก้ก็3 ปีแล้วออกลูกได้
ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ แล้ว
นอกจากส้มแล้วก็ขนุนนะคะ
ค่ะขนุน
นี่กล้วยอะไรคะ กล้วยหอม
อันนี้กล้วยน้ำว้าค่ะ
ทำไมปลีใหญ่จัง
กล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง
โอ้โห
นี่พันธุ์มะลิอ่อง
ดูปลีมันไปถ่ายปลีมันหน่อย
นี่มาดูมะลิอ่องทางนี้ก็มีค่ะ
ปลีมันใหญ่มากเลย
โอ้นี่เพิ่งตัดไปปีหนึ่งเนี่ย ปีใหญ่มากเลย
กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง
ค่ะ เนี่ย
อืม
โอ้โห
ลำต้นมันจะใหญ่
แล้วก็ มาทางนี้นะคะ มีอีก
เนี่ยลำต้นมันจะใหญ่มาก
พี่พาหนูไว้ขอพันบ้างดิ
<laughs> รอมันออกอีกก่อนเนี่ยมันมีเยอะเกินไปมันเลยทำให้ลูกเล็ก
ไม่ใช่ รอหน้าฝนมาขอ
เนี่ยมะลิอ่องนี่มันจะทานอร่อยมากกว่าธรรมดาธรรมดามัน ทั่วไปนี่มันก็อีกแบบหนึ่งอันนี้เพิ่งเอาหัวปลีออก
ใช่
นี่
ขอเข้ากล้อง กับอันนี้หน่อยนะคะโอ้โห
นี่อันนี้ต้นมะลิอ่องลำต้นมันใหญ่เกิน
นี่นะคะ
ค่ะ
ลำต้นใหญ่แต่ลู
ค่ะแล้ว
สวยงามมาก
กยังไม่ค่อย
อันนี้ก็เป็นกล้วยหอม กล้วยหอม
โอ้ นี่มาดู ออกละ
ค่ะออกแล้ว
กล้วยหอม
แล้วก็กะเพราสับปะรดก็มีนะคะ
สับปะรดนี่มีประมาณ100 ต้น
สับปะรด
แต่ตรงนี้มีหย่อมเดียว
พูดง่ายว่าที่เนี่ยเป็น
ผสมผสานจริงๆเลยนะคะ อันนี้ต้น มะนาวโห
อ๋อมะม่วงหาวมะนาวโหนี่นะคะ
มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ต้นนี้ได้ประมาณกิโลครึ่ง
ออกลูกบ้างยังคะ
ออกแล้วค่ะแล้วก็หมดแล้วด้วย
ทำไมไม่บอกล่ะคะ
เหมือนมะปรางอ่ะเอาไปเชื่อเอาไปแช่อิ่มอร่อยมาก
อยากกิน อยากกินค่ะ
อร่อยเหมือนมะปรางเลยนี่ต้นอะไร อะไรนี่เขาเรียกอะไร ที่เขากินกับน้ำพริกอ่ะตะลิงปิง
อ๋อ
นี่ตะลิงปิง
นี่คือตะลิงปลิงนะคะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มันจะเปรี้ยวไหมคะ
ค่ะ
เปรี้ยวมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะทำน้ำพริกกะปิ
ค่ะ
ใส่
แล้วอัน
เปรี้ยว
น้ำพริก
นี้ต้นทุเรียนกำลังเล็กอยู่เพิ่งเริ่มต้น
จี๊ด อ๋อ นี่เหรอ
ค่ะต้นทุเรียนเริ่มต้น
ต้นทุเรียนเป็นอย่างนี้เอง
ต้นน้นใหญ่แล้วตอนนี้มันเริ่มใหม่
ทุเรียน
ค่ะเนี่ย
ก็ด้านนี้นะคะ เราพอกันก่อนไหม เดี๋ยววิดีโอมันยาวไป
ค่ะพอไม่เนี่ย
แล้ว เดี๋ยว
กล้วยอยู่ทางโน้นกล้วยอยู่ทางโน้น
ด้าน
เราไปด้านนู้นต่อ ตอนนี้มานี่มาจบก่อนค่ะพี่พันธุ์
จบที่ต้นมะขามป้อม
<laughs>
<laughs> อันนี้ปลูกได้ 4 เดือน
เรา จบวิดีโอคลิปนี้ที่ต้นมะขามป้อมนะคะ ก็ขอ ให้ติดตามแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ